สวัสดีครับ EP ที่ 4 เนี่ย ผมจะมาเล่าอย่างนี้ก่อนสั้นๆก่อนว่า Tree of savior เนี่ยเป็นเกมจากประเทศเกาหลีใต้ แล้วเซิร์ฟเวอร์แรกที่จะ close beta เนี่ย ที่ว่ามีข่าวว่าจะ close กันเนี่ย ก็จะเป็นที่เกาหลีใต้เป็นที่แรก แล้วก็ มุดได้ไหมไม่ใช่สิ ถามว่า จะเข้าไทยไหม จะมาบอกคำถามก่อนนะคำถามที่เจอกันเยอะๆ ถามว่าจะเข้าไทยไหม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเข้าไทยไหมก็ต้องดูว่า กระแสตอบรับของคนน่ะ พวกเราอ่ะที่ว่า เราอยากเล่นกันเยอะหรือเปล่า แล้วคือจะทำให้ผู้ให้บริการในประเทศเราอ่ะ เห็นหรือเปล่าว่า โอเค ถ้าคนเราอยากถ้าของบ้านเราอ่ะอยากเล่นกันเยอะ เขาก็อาจจะนำเข้ามา เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าการนำเกมเข้ามาแต่ละเกมเนี่ย มันก็ใช้ค่าใช้จ่ายเนาะ การที่เขาจะเลือกเกมใดเกมหนึ่งเข้ามาเนี่ย ก็ต้องตัดสินใจให้ดี ดังนั้นเราก็ควรจะสร้าง community ของเราให้แข็งก่อน ตอนนี้มันก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจแล้วแหละ แต่ว่าถามว่ามันถึงขั้นที่จะนำเกมเข้ามาไหม อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ไลค์ก็แชร์ ไปด้วยกันละกัน พวกคอนเทนต์อะไรที่ผม แปลอะไรพวกนี้ออกมาอะไรเงี้ย ก็ให้เหมือนว่าเชิญชวนกับเพื่อนๆอ่ะ ว่าให้เข้ามาสนใจ เกม Tree of savior กันเยอะๆนะ เผื่อว่าเราจะมีเซิร์ฟไทยเล่นเป็นของตัวเอง เราจะได้ไม่ต้องว่า เฮ้ย ต้องมุดปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยลำบากอ่ะ อย่างงู้นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น นู่นนี่นั่น จุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไร เราจะได้ไม่ต้องมานั่งบ่นทีหลังว่า โอ้ยแหลกอ่ะ โอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ เนาะ ถ้ามีเซิร์ฟไทยมันก็ดี ก็โอเค มันก็ดีแหละ แล้วก็ ถามว่าไอ้ CBT เนี่ย เราจะได้เข้าไปเล่นกันไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆว่าเราจะได้เข้าไปเล่นกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะพยายามให้เข้าแทรกตัวแทรกซึมเข้าไปเล่นให้จงได้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็จะลองพยายามดูนะครับ ส่วน อาชีพมีทั้งหมด 80 อาชีพที่เขา fix ไว้เนี่ย 80 อาชีพ ตอนนี้ก็ข้อสงสัยที่หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดู part ต่อไปนะครับ ที่มาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะฮะ รวบรวมคำถามจากทุกสำนักเลย เอามาตอบไขข้อข้อง ไม่ใช่ตอบ เอาไม่ได้เอามาตอบ เอามาเล่าให้ฟัง จะได้ไม่ต้องมานั่งอ่านกันนะ โอเค สวัสดีครับ พบกับ JNews EP ที่ 4 นะครับ วันนี้ก็ยังเกาะกระแสของ Tree of savior อยู่นะครับ เพราะว่าหลายสำนักก็นำบทความที่ว่า Q&A ที่เขาไปถามกับทีมงาน AMC แล้วก็คุณคิมเซยอน แล้วก็คุณคิมเซยอนนี่เป็น director คนใหม่ ก็คือเหมือนว่าเขามาช่วยคุณคิมฮักคิว ทำงานนะครับ หลายๆสำนักก็เปิดออกมานะครับ ก็จะมีของ TOS Game ที่เป็นของ Andro เพื่อนผมนะครับ แล้วก็ Chinese 17173 แล้วก็ 4 Gamer ของ Japan นะครับ ญี่ปุ่น เดี๋ยวผมก็เอา คำถามที่เขา ที่ไม่ซ้ำกันนะที่มันน่าสนใจเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เอานะครับคำถามแรกก็คือ เขามีแผนที่จะ port เกมนี้ลงคอนโซลพวก Next Gen นะครับ ก็เป็นพวก PS4 กับ Xbox บ้างหรือเปล่า ทางทีมงานบอกว่าจะ มีอนาคตเนี่ยน่าจะ port ลงเป็นบนมือถือ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ส่วนในงาน G-Star เนี่ยมีผู้ให้ความสนใจกับบูธของ IMC มากแค่ไหนก็เกมกับเกม Tree of savior เนี่ยมีคนเข้ามาติดต่อเยอะไหม ทางทีมงานก็บอกว่าหลายๆผู้ให้บริการจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาติดต่อเรามากเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ให้บริการ ที่เป็นค่ายใหญ่ๆของแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้มีการร่วมมือกับ บางผู้ให้บริการในเอเชียแล้ว ก็น่าจะเป็นพวก จีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเขาน่าจะมีการติดต่อกันแล้ว ส่วนผู้ให้บริการทวีปอื่นเนี่ย ก็ยังคงรอให้ทาง Publisher นั้นๆเนี่ยติดต่อเข้ามาอยู่นะครับ เขาก็บอกว่าหลังจากที่จบงานเนี่ยเขาจะกลับไปประชุมแล้วก็ตัดสินใจกันดูอีกทีว่า เขาจะเลือก เจาะตลาดในประเทศใดบ้างนะครับ ส่วนข้อถัดมา CBT เนี่ยจะเปิดที่เกาหลีเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่สิ CBT ครั้งนี้ที่จะเปิดเนี่ยครับเปิดที่เกาหลี เท่านั้น IMC มีแผนเนี่ยจะ CBT ครั้งที่2เนี่ยเป็นในแบบ International Server หรือเปล่า ตอนนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ TOS เนี่ยรูปแบบการ payment รูปแบบการจ่ายเงินเนี่ย เป็นแบบไหนคือ จะเป็นรูปแบบการ payment เนี่ยจะเป็นรูปแบบใด เขาบอกว่า เขายังไม่ confirm นะ แต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะเอียงไปทาง free to play นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะมี cash shop แล้วเขาเนี่ยจะรอติดตาม feedback จากผู้เล่น ก็หลายๆ community ที่ตามแต่ละประเทศนะครับว่าการให้บริการจะเป็นแบบใดแล้วก็ เพื่อที่จะปรับสมดุลของ Cash Shop เนี่ยให้ดีที่สุด โอ้คำถามนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าวงการ e-sport ในบ้านเราเนี่ยน่าจะคึกคักแล้วก็เริ่มที่จะมีบทบาทในวงการเกมมากยิ่งขึ้น เขาถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะ เป็นเกมที่เข้าแข่งขันในกีฬา e-sport อีกเกมหนึ่งทางทีมงานตอบว่า เรามีPVP content ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเหมาะกับ การแข่งขัน e-sport หรือเปล่า <coughs> แต่ว่าเราก็ต้องรอดูว่าหลังจาก closed beta ครั้งนี้ ทางผู้เล่นจะให้ผลตอบรับกับการ PVP แบบใดบ้าง เป็นมากน้อยแค่ไหน PVP ในเกมนะครับ เสริมนิดนึง PVP ในเกมก็จะเป็นแบบ 1-1 ไฟกันเลย แล้วก็3ต่อ3 5ต่อ5 ก็คือเหมือนปาร์ตี้มาเดี่ยวไฟกัน แล้วก็ เป็นแบบ GVG นะครับ พูดไปแล้วเมื่อวานเนาะ IMC เนี่ยจะจัดการกับพวกโปรพวกบอทยังไงบ้าง เขาบอกว่าเขา <coughs> จะจัดการขั้นเด็ดขาดกับพวกที่ใช้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมช่วยเล่นโปรแล้วก็บอทอย่างเด็ดขาดเลย เขาจะทำให้ดีที่สุด ก็น่าจะหายห่วงไปอีกเปราะหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กลัวว่าจะมีโปรมีบอทหรือเปล่า คิดว่าเนี่ย80 Class เนี่ย 80 อาชีพเนี่ยมันมากไปไหมสำหรับเกม แล้วจัดหมวดหมู่รูปแบบเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือเขาตอบมานะครับว่าก็คือพื้นฐานเนี่ยจะแบ่งเป็น 4 อาชีพ หลักๆเลย มี Swordsman มี Cleric มี Archer มี Wizard แล้วก็จะแตกออกไป แต่ละอาชีพเนี่ยก็จะแตกออกไปเป็นอีก 19 Class ก็คือ 19 Class บวก 1 แต่ละ4อาชีพก็เป็น 20 ก็จะรวมแล้วทั้งหมดก็จะ 80 อาชีพพอดี บาง Class เนี่ยมีความสามารถพิเศษ ซึ่งบาง Class เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษ แตกต่างกันไปนะครับ ตัวอย่างก็คือ Corsair เนี่ยเป็นหัวหน้าโจรสลัดใช่ไหม Corsair คนที่เข้าร่วมปาร์ตี้กับที่ Corsair เป็นหัวหน้าตี้เนี่ย ก็จะเป็นโจรสลัด เหมือนกัน ก็เหมือนว่าชุดอะจะกลายเป็นโจรสลัดอะ ประมาณนี้ แล้วก็ Paladin นะครับ Paladin เนี่ยเป็นเหมือนBattle Healer เหมือนเป็นตัวแท้งที่คอยแบบ ตัวเปิดอะ ก็มีความสามารถคือการสร้าง Pillar of the Light ก็คือเหมือนเป็นแสงลงมา เดี๋ยวตัดจากคลิปมาให้ดูนะครับ เป็นแสงครอบลงมาแล้วก็ ครอบผู้เล่นเราครอบเพื่อนในปาร์ตี้เรา แล้วก็ทำให้สามารถโจมตี monster ที่อยู่ข้างนอกได้ โหดนะ skill นี้ถือว่าโหด แต่ว่าคิดว่าน่าจะปรับให้สมดุลก็คือน่าจะมี delay นาน แล้วก็ใช้ mana เยอะประมาณนี้แหละ ไม่ต้องห่วงว่าสมดุลมันจะเสียไปเหมือนไอตัว อาชีพ Chronomancer แหละ ที่มันสามารถย้อนเวลาได้ ย้อนเวลา เขาก็ปรับให้มัน delay นานขึ้น แล้วก็ไม่สามารถย้อนเวลาจุดเดิม 15 นาที ใช่ป่าวะ15 นาทีเนาะประมาณไม่แน่ใจเหมือนกันเคยทำแปลไปแล้วนานแล้ว แล้วก็อาชีพชิโนบิความสามารถของชิโนบิก็สามารถแยกร่างได้ <coughs> สามารถแยกร่างได้เป็นเหมือนนารุโตะอะแต่ว่าเป็นได้แค่2ร่าง แล้วก็เมอร์มิโลครับเป็นอาชีพใหม่ที่เข้ามาที่เห็นอยู่ในบอร์ดในงาน G-Star นะ เป็นอาชีพ mermaid เป็นอะไรอะพวก mermaid แล้วก็ merman อะ ตัวเนี้ยมีความสามารถก็คือถ้าเกิดว่าใส่หมวกปลาแล้วเนี่ย status จะเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถกระโดดพุ่งมาโจมตีจากระยะไกลได้ น่าสนใจน่าสนใจ Druid เคยมันมีคลิปแล้วนะลองไปหาดูนะครับไม่เหลาต่อแล้ว แล้วก็ Derp the Beast นี่ก็มีคลิปแล้วก็ไปหาดูนะครับ Oracle นี่ก็มีคลิปแล้ว อยู่ใน channel นี้แหละ เรามาดูต่อนะครับ ตัวเกมนั้นเป็นแบบ Open World ครับ ก็จะมี raid boss เนี่ย raid boss ผู้เล่นเข้าสามารถเข้าไปนัวได้ถึง200คนเลยนะครับ ก็คือแบ่งเป็นปาร์ตี้สูงสุดเนี่ย maximum ได้5คน แล้วก็ เข้าไปนัวได้ถึงมากสูงสุด200คนนะครับสำหรับ raid boss monster แรงบันดาลใจที่เขาสร้าง monster เนี่ยก็มาจากพวกต้นไม้หิน แล้วก็เหล็ก แล้วก็ทั่วไปก็คือ Tree of savior นี่ก็คือ Tree ก็ ต้นไม้อะเนาะ ก็เขาก็สามเอาพวกแรงบันดาลใจจากพวกพืชอะไรพวกนี้เอามาทำสร้างเป็น monster ส่วนบอสเนี่ยมีจำนวนเขาบอกว่า จำนวนที่เขาบอกมานะครับ ก็มีถึง200ตัวนะครับบอสสำหรับบอสนะ แค่บอสนะ อ่ะถัดมา Card System เนี่ยครับผมจะเล่าให้ฟัง ไอ้ card system เนี่ยมีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่า card system เนี่ยมันยังไงอะไรยังไงมันเหมือนแลกหนึ่งไหม card system การ์ดเนี่ยจะ drop เฉพาะบอสเท่านั้นนะครับ แต่ละอาชีพแต่ละ Class เนี่ยก็จะสามารถมี ก็จะมีความสามารถใช้การ์ดเนี่ยแตกต่างกัน ดูตัวอย่างอย่างเช่นSorcerer นะครับ ก็สามารถ summon บอสเนี่ยออกมาใช้ช่วยในการเล่นได้ แล้วก็สามารถขึ้นไปขี่ เดินตะลุยได้เลย แล้วก็ ส่วนมีอาชีพหนึ่ง อะไรอะ วูกุชิก็เป็นอาชีพใหม่ เขาวูกุชิเนี่ยมาจาก Class ไหนนี่ไม่แน่ใจนะ แต่เขาเป็น วูกุชิเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผสมยาพิษ แล้ว เขาก็จำเป็นจะต้องใช้การ์ดบอสเนี่ยเพื่อมาใช้ผสมยาพิษโหดๆจริงๆมันผสมได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าการ์ดบอสเนี่ยก็มีความจำเป็นในการผสมยาพิษที่รุนแรงขึ้น นะครับ ก็ รวบรวมคำถามที่น่าสนใจมาให้ฟังประมาณนี้นะครับ โอเคจ้ะเราจะมาเหลากันถึง13อาชีพใหม่นะครับที่เปิดเผยมา ในงาน G-Star นะครับก็จะมีอาชีพแรกก็จะเป็น Hunter นะน่าจะรู้กันแบบ อะไรอ่ะมันก็น่าจะคุ้นหูคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่ก็จะสืบสายมาจาก Archer นะ Archer นะครับแล้วก็ต่อมาครับ Army Chaplain ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะมันแปลได้ว่าแม่ทัพอาวุโสครับ น่าจะสืบมาจากSwordsman เนาะ ส่วนอีกอันนึง Clivus เนี่ย พอแปลจากภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่มีคำแปลนะครับแต่ว่า แปลจากภาษาเกาหลีเนี่ยมันแปลว่าเรียกฝนเรียกลมก็น่าจะเป็นมาจาก วิสาดนะครับ ส่วนต่อมาครับ Shepherd เลี้ยงแกะเลี้ยงต่างๆนั่นแหละอาชีพคนเลี้ยงแกะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสืบมาจากที่อาชีพไหนนะครับหรือเป็นอาชีพลับหรือเปล่า ต่อมาครับ Squire นี่เป็นอาชีพ ไม่แน่ใจว่า มันมาจากอาชีพไหนเหมือนกันนะมาจาก Class ไหนแต่มันแปลได้ว่าเป็นตุลาการนะครับ ส่วนอีกอัน <coughs> อีกอาชีพหนึ่งเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ <coughs> Doppelsoldner ฮะ ถูกปะวะอ่านถูกปะเนี่ย Doppelsoldner จะบ้าเหรออ่านปากนะชานะฮะ Doppelsoldner เป็นกองทหารเยอรมนีนะครับ ไปดูวิกิมาเมื่อกี้ ต่อมาครับ Falconer นี่ Falcon ก็แปลว่าเหยี่ยวเนาะ Falconer เนี่ยก็น่าจะคนเลี้ยงเหยี่ยวอ่ะ อีกอันนึงครับน่าสนใจ Mimic นี่เหมือนเป็นตัวตลกล้อเลียนอ่ะไม่แน่ใจว่ามาจาก Class ไหนเหมือนกันนะครับ Murmillo ครับถัดมาเป็น Mermaid แล้วก็ Merman ไม่รู้ว่าเป็นอาชีพพิเศษหรือว่าต้องสืบมาจาก Class ไหนเหมือนกัน อาชีพต่อมาครับ Paladin นี้แน่นอนน่าจะมาจาก Swordsman นะครับ เป็นตัวแท้งPied Piper นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นสายอาชีพไหนเหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีหลุดอะไรออกมาเลย ส่วน ต่อมาครับ น่าเล่นมาก Schwarzritter ใช่ปะ Schwarzritter เนาะ น่าจะสืบมาจาก Archer แหละ เพราะว่าถือธนูขนาดนั้น อาชีพสุดท้ายครับ เต๋าพีซ อันนี้นี่ Cleric แน่ๆ เต๋าพีซ พีซลัทธิเต๋า เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรหลุดมาเนี่ย มากกว่านี้เนี่ย ผมจะเอามาแปลให้ฟังแน่นอนครับ แต่ว่ามันมีแค่ชื่ออาชีพมาแค่นี้ ดูรูปกันไปพลางๆก่อนนะครับ แล้วก็จิ้นกันไปก่อนว่าเราอยากจะเล่นอาชีพไหนนะครับ ส่วน วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าไม่แน่ใจว่ายังจะเป็นTree of savior อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เมื่อกี้เข้าไปดูในเว็บ Invent มาก็มีข่าวที่น่าสนใจเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมตามเกมนี้อยู่ ผมก็เลยเอาเกมนี้เป็นหลักนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย